แสดงความเคารพผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชุมตะบง หมวดแถว ตรง ได้นำกำลังพลนักเรียนพิทักษ์สันติ จำนวนยอด สี่ร้อยเก้าสิบสาม นายครับ มือลง แถวระเบียบครับ
หมดแถวตรง นั่ง หากพวกเรากำลังสบายตบมือครับ ขอขอบคุณในความร่วมมือ ไปพูดหลายที่ อบรมหลายหลักสูตร พูดปุ๊บมันไม่มีใครตบมือเลยไปไม่ถูกเหมือนกันนะครับ พี่ก็จะบอกว่าการใช้ชีวิตไม่จำเป็นต้องเครียดไม่จำเป็นต้องเครียดนะครับเราอยู่ในระเบียบแบบแผนได้โดยที่เราไม่ต้องเครียด การที่มีจิตใจแจ่มใส มันจะมาด้วยร่างกายที่แข็งแรง เมื่อร่างกายและจิตใจดี ไม่ว่าเราจะลงมือทำอะไรก็ตาม ส่วนใหญ่มันจะประสบความสำเร็จ และมันจะประสบความมุ่งหมายนะครับ กับการถ้าจิตใจเราไม่ไม่สงบจิตใจเราว่าวุ่นวุ่นวายจิตใจเราเคืองจิตใจเรามีอคติ มันจะส่งผลให้ร่างกายเราไม่ดีด้วย แล้วมันก็จะส่งผลให้การกระทำของเราแต่ละอย่างออกมาไม่ดี อันนี้ที่ฝากไว้นะครับ พี่ขอแนะนำตัวเองในคำว่าพี่นะครับ พี่เป็นเจ้าพนักงานตำรวจดูเครื่องแบบรู้นะครับ อยู่สถานีตำรวจภูธรชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ห่างจากที่นี่ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับไปทางลาดยาวแล้วก็เข้าไปข้างหลัง พี่เคยมาพูดอย่างนี้ครั้งหนึ่งแล้วเมื่อรุ่นที่แล้วนะครับ พี่ใช้คำว่าพี่มาพูดเชื้อเชิญให้น้องๆไปปฏิบัติหน้าที่กับพี่ที่โรงพักชุมตาบงนะครับปีที่แล้วได้ไปแปดนาย ได้ขั้นได้สองขั้น สองขั้นโรงพักนี่ได้ยากนะ ได้สองขั้นโรงพักไปห้านาย หนึ่งนายเนี่ย มันไม่ได้อยู่กับพี่มันเลือกแล้วมันก็ไปอยู่ที่อื่น พี่ก็ถามเลย แล้วมาชุมตาบงทำไมเนี่ยพี่ก็ไปพูดให้ฟังแล้ว มันบอกว่าวันนั้นผมลาผมไม่ได้ฟังพี่พูดนะครับจากแปดคนก็เหลือแค่เจ็ดคนในเจ็ดคนเนี่ยได้ขั้นห้าคนมันได้ยากนะขั้นหนึ่งเดือนเนี่ย พี่ก็จะมาแนะนำโรงพักชุมตะบงนะครับว่าพี่เป็น เป็นผู้กำกับก็เป็นคนบริหารความสุขของตำรวจในโรงพักทุกคนให้มีจิตใจที่สุขสงบ สบายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและต่อไปคือการปฏิบัติหน้าที่กับพี่ก็จะมีความสุขนะครับการทำทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ โรงพักพี่เนี่ย พี่ได้ทำคลิปเป็น ยูทูบ ไว้นะครับเดี๋ยวพี่จะส่งให้ให้น้องใครคนหนึ่งและน้องๆก็ช่วยแจกกันนะครับว่าโรงพักพี่เนี่ย พี่ใส่ใจเรื่องความเป็นอยู่ของน้องๆที่ไปอยู่ อย่างแรกเลยโรงพักพี่จะได้แปดคน พี่เตรียมห้องพักไว้ห้าห้อง หนูจะไปอยู่โรงพักไหนหนูลองถามคนรู้จักที่อยู่โรงพักนั้นไม่มีโรงพักไหนเตรียมห้องให้น้องแน่นอน ไปถึงน้องคงจะต้อง ไปหาที่อยู่เองซึ่งพี่ไม่ชอบเลยและพี่ก็ไม่เคยทำแบบนั้นนะพี่อยู่โรงไหนพี่จะพยายามใครย้ายมาพี่จะดูเรื่องที่อยู่อาศัยก่อนเลยเพราะมันเป็นเรื่อง เรื่องส่วนกลางหลักของชีวิตไม่มีที่นอนให้ไปนอน ห้องทำงานไม่ถูกพี่มีห้าห้อง ห้องพร้อมอยู่สะอาดแน่นอนเพราะพี่ปรับปรุงตลอด ใครมีครอบครัวก็จะได้อยู่ก่อนเราต้องมีความยุติธรรม ส่วนใคร ไม่มีครอบครัวก็อาจจะต้องมาจับฉลากกันนะครับว่าอาจจะอยู่ห้องละสองคนหรือห้องละคนหนึ่งก็แล้วแต่ใน ในคลิป ยูทูบ พี่เนี่ยจะบอกเลยว่าโรงพักพี่ตั้งตรงไหนน้องจะทำงานห้องทำงานไหนน้องจะ อยู่บ้านพักแบบไหนบ้านพักตำรวจคล้ายกันหมดอยู่ที่การบำรุงรักษาและการใส่ใจในการทำความสะอาดโรงพักพี่สะอาดครับ พี่มีสวัสดิการให้น้องๆจบไปเนี่ยน้องๆจะได้เงินเดือนประมาณหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่ประมาณเนี้ยมันจะมีค่าครองชีพอะไรประมาณเนี้ยประมาณหมื่นกว่าบาท พี่มีสวัสดิการอาหารให้น้องไข่ไก่อาทิตย์ละสองแผงหมู สามกิโล ข้าวสารไม่อั้นกะปิน้ำปลาพี่เข้าแมคโครซื้อไปให้ตลอดจานชามพร้อมนะครับ ถ้าน้อง ไอ้นี่เรื่องจริง ถ้าน้องไปอยู่นะครับพี่บอกเลยว่าถ้าน้องประหยัดน้องเก็บเงินทั้งหมดที่น้องได้เป็นเงินเดือนเก็บได้เลยเพราะพี่ดูแลตลอดพี่เองก็กินนะครับอาหารหลักพี่ก็ข้าวไข่เจียวหมูทอด แต่ถ้าวันไหนเนี่ยอย่างน้องๆไปเนี่ยไปอยู่กับพี่เนี่ยถ้าพี่ แวะเวียนเจอหน้าไปทีเอ้ยน้องกินข้าวน้องก็ ก็แบกท้องไปมื้อสองมื้อได้นะครับ ตำแหน่งที่พี่จะเปิดให้กันแปดตำแหน่งเนี่ยพี่ก็อธิบายไว้คร่าวๆก่อน เผื่อน้องเนี่ยคนไหนสนใจนะครับ สามตำแหน่งจะเป็นผู้ตัวพนักงานสอบสวน งานโรงพักเนี่ยงานพนักงานสอบสวนเยอะพี่จะให้สามคนเนี่ยไปอยู่พนักงานสอบสวนเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับใครเลยอยู่กับร้อยเวรอย่างเดียวร้อยเวรเข้าเวรก็ออกเวรกับร้อยเวร กินข้าวกับพี่เขาเราประหยัดแน่นอนนะครับมีเงินเก็บแน่นอน สองก็คือธุรการเป็นธุรการปคนหนึ่ง นะครับแล้วก็ เป็นประจำวันคนหนึ่ง ห้าคนนี้ จะมีเวลาว่างมากถ้าน้องใฝ่เรียนจะเรียนให้จบปริญญาตรีหรือจะสอบเป็นเป็นในร้อย น้องมีเวลาล่าสุดเนี่ยประจำวันของพี่ชื่อชื่อพี่พล สอบติดสอบติดในร้อย ในเราในส่วนของสอบสวนนะครับ ก็ด้วยเหตุผลนี้แหละคือเวลาว่างมันสามารถที่จะทบทวนอ่านหนังสือได้ ส่วนอีกสามคนที่เหลือจะเป็นสายตรวจสองคนสายสืบคนหนึ่งถ้าหนูลงสายตรวจกับสายสืบเนี่ยหนูจะไม่ค่อยมีเวลา งานจะค่อนข้างที่จะต้องขยับตัวเพราะฉะนั้นหนูจะไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสืออันนี้ก็เป็นปัจจัยในการเลือกว่าใครอยากจะ สอบในร้อยก็มาอยู่ที่นี่ได้แต่ไม่ใช่ว่าไม่ช่วยงานนะก็ต้องทำงานนะครับ ที่มาพูด แนะนำลงมาพี่นะเดี๋ยวจะส่ง ยูทูบ ให้จะเห็นแล้วจะจบ พี่ก็เลยจะ นึกถึงตัวเองตอนเด็กๆที่จะต้องเลือกอย่างเงี้ย ของพี่ไม่มีการคุยกัน ของพี่ก็สี่ร้อยเหมือนกันไม่มีการคุยกันว่าเฮ้ยเราจะเลือกกันยังไงดีซึ่งเราเนี่ยเห็นหน้ากันมาเนี่ยก็น่าจะต้องคุยกันได้ว่าเฮ้ยเราลองเลือกกันก่อนไหม เพื่อที่จะคนที่ไม่ได้ จะได้รู้ว่า ตัวเองจะไปไหน มันจะดีกว่าที่เพื่อนเลือกก่อนเราคนหนึ่งแล้วถึงเราแล้วเราก็เออเลยเฮ้ยไปไหนวะเนี่ยแล้วมันจะเคว้งแล้วมันจะไปไม่ถูก สมัยพี่เนี่ยพี่เลือกพี่เล็งไว้ในใจเลยพี่จะเลือกอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เหตุผลส่วนตัวล้วนๆเพราะเพราะพี่พี่ค่อนข้างที่จะพร้อมเรื่องครอบครัว คุณแม่บอกว่าไปทำงานเลย แต่ตอนนั้นคิดได้อย่างเดียวว่าอยากจะไปไกลไกลบ้านที่สุดเพราะว่าพี่ก็เรียนหนังสือที่กรุงเทพใช้ชีวิตกรุงเทพเรียนโรงเรียนตำรวจ ตอนจบเราก็อยากจะใช้ชีวิตอะอยากจะลองดู เหนือสุดไม่ได้ก็เลยเลือกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ไป ไปใช้ชีวิตคนเดียว ไปใช้ชีวิตคนเดียวสักสองปี นะครับเราวัยหนุ่มเนี่ยมันก็จะสนุก มันก็จะสนุก คือไปอยู่สุไหงโกลกหรือไปอยู่แม่สายก็เหมือนสาวเหนือเพียบเลยอย่างเงี้ยก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะย้ายไปเรื่อยๆนะ มันก็จะมาจบลงที่นครสวรรค์ตอนนี้ก็อยู่จุดตะบง ปัจจัยในการเลือกของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับถ้าถ้าหนูทำใจให้ได้ก็ลองถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่พยายามหาข้อมูลให้เยอะ ปัจจัยในการเลือกไม่เหมือนกัน ถ้ารู้ว่าตัวเองพร้อม อยากไปใช้ชีวิตที่แนะนำเมืองใหญ่ๆในจังหวัดเพราะหนูจะได้เจอคนทั้งวันเลย นะครับจะได้เจอคนทั้งวันเลยแต่หนูก็จะจะขาดตรงเรื่องการการอยู่อาศัยหนูไม่มีไม่มีที่อยู่แน่นอนหนูก็ไปเกาะอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วหนูก็จะไม่มีห้องส่วนตัวหนูจะต้องทำงาน ค่าใช้จ่ายในชีวิตน้องจะสูงขึ้นแน่นอนเพราะมีสิ่งเย้ายวนใจเยอะ ล่าสุดสุกี้ตี๋น้อยเปิดแล้ว คนต่อคิวเยอะมากนี่ไงมันคือมันคือสิ่งที่น้องจะต้องจ่ายเงินออกไปทุกวันแต่ถ้าชุมตะบงพี่ไม่ต้องคิดเยอะครับข้าวไข่เจียวทอด รอดแน่นอน มันมันเป็นเรื่องเล่าของนักเรียนรุ่นที่แล้วนะที่มาพูดแล้วก็มีน้องคนหนึ่งยังติดต่อพี่อยู่พี่ก็ถามว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างแต่ละคนเป็นยังไง เขาบอกว่ารุ่นที่แล้วเนี่ยจบไปปุ๊บ ไปอยู่เมืองใหญ่เมืองใหญ่ที่พี่ก็อาจจะว่าเป็นเมืองนครสวรรค์เมืองพิษณุโลกคือเมืองใหญ่ที่กำลังคนมันเกินสามร้อยคน หนูอยากรู้ว่าโรงพักไหนกำลังกี่คนหนูหาข้อมูลเองใน Google ถามโรงพักที่กำลังกี่คนก็จะบอก ไปอยู่โรงพักใหญ่แล้วใช้เงินเกินกว่าที่ตัวเองหาได้ ล่าสุดไปถอยรถป้ายแดงเพราะคิดว่าจะมีเงิน สุดท้ายตอนนี้รถโดนไฟแนนซ์ยึดไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นทั้งชีวิตน้องน้องจะไม่สามารถที่จะไปชำระเงินก้อนนี้ได้ซึ่งพี่เห็นข้าราชการตำรวจแบบนี้เยอะจบมาใหม่ๆถอยรถป้ายแดง สุดท้ายไฟแนนซ์ยึดแล้วมันก็จะผูกครับชีวิตรับราชการเลย จบไปกู้สหกรณ์ ทำงาน จนเกษียณก็ยังใช้ไม่หมดเลยนะครับก็ก็พูดว่าการอยู่เมืองใหญ่เนี่ยแสงสีมันจะวุบวับและน้องน้องอาจจะใช้เงินเกินตัวซึ่ง ซึ่งมันจะมีปัญหาระยะยาวแน่นอน ในส่วนของพี่ ก็แนะนำ ปัจจัยในการเลือกไม่เหมือนกันแล้วแต่เรามองตัวเองในกระจกว่าเฮ้ยเราพร้อมแค่ไหนพ่อแม่เราพร้อมครอบครัวเราพร้อม ฐานครอบครัวเราพร้อมแค่ไหนถ้าพร้อมพี่แนะนำเมืองใหญ่ๆเพราะหนูจะได้ใช้ชีวิต แต่ถ้าหนูไม่พร้อม เดี๋ยวเราลูกคนเดียวต้องดูแลพ่อแม่ซึ่งพี่ก็แบบนั้นพี่ต้องดูแลพ่อแม่เหมือนกัน พี่แนะนำอย่างเดียวคือเรื่องใกล้บ้าน ใกล้บ้านที่สุด ถ้าเป็นไปได้ก็คือใกล้บ้านในระดับจังหวัด คือถ้าโรงพักมันไม่ได้ใกล้ๆเลือกจังหวัดที่ใกล้ไปก่อนเดินทางให้ใกล้ที่สุดเพราะ เดี๋ยวนี้น้ำมันก็ลิตรละสามสามสี่สิบ ขับรถทีนี่ตีไปเลยกิโลละสองบาทนะครับไม่รวมค่าเสื่อมรถนะ น้องจะไม่มีเงินเหลือเลยหนึ่งกว่าบาทแล้วน้องก็จะ พันทั้งชีวิตพันไปพันมาพันไม่จบไม่สิ้นนะครับจนเกษียณก็จะใช้เงิน กู้ไม่หมด เรื่องใกล้บ้าน นะครับแต่ถ้าคิดไม่ออกแล้วก็คิดว่า อยากทำงานตำรวจกับพี่ ครับพี่ออกร่วมปฏิบัติหน้าที่ของน้องๆทุกคนเป็นประจำมีเงินเหลือเก็บโรงพักชุมตะบงขอให้เป็นทางเลือกของน้องๆนะครับน้องๆคนไหนมีคำถามอะไรไหมครับ ถามได้นะครับยกมือครับ บ้านใครอยู่อำเภอชุมตะบงนครสวรรค์ครับมีไหมครับ แต่ว่าพี่จะไม่ได้ตำรวจที่อยู่พื้นที่ไปเลยใช่ไหมเนี่ย บ้านใครอยู่ชุมตะบงครับ มีไหมครับ แม่เปิล แม่เล่แม่โบ ลาดยาว ลาดยาวมีไหมครับ ยกมือเลยครับเออหนู ลุกขึ้นยืนครับ โรงพักพี่โรงพักชุมตะบงพี่มีน้องคนหนึ่งบ้านอยู่ลาดยาว เลือกลงลาดยาว อยู่ได้ไม่เกินสามเดือน น้องผมร้องไห้จะมาขออยู่กับพี่ที่ชุมตะบง พี่ก็ให้อยู่เพราะโรงพักกำลังคนเกินหนึ่งร้อยนายหรือสองร้อยนายเนี่ยหนูจะยุ่งนะ แล้วพี่ไม่ได้บอกว่าห้ามห้ามน้อง ห้ามน้องหนีงานแต่พี่แนะนำในส่วนของพี่ที่ดีๆว่าโรงพักพี่อยู่สุขสบาย บ้านอยู่ลาดยาวอำเภออะไรครับตำบลอะไรครับ อยู่ในตลาดเลย คิดว่าจะลงลาดยาวไหม ผมไม่น่าหลับเพื่อเรื่องให้ ถ้าจุนตะบงเหลือจะได้ได้ที่เท่าไหร่ จ้า ก็น่าจะได้ถ้าน้องท่านใดจะเลือกมาอยู่ชุมตะชุมตะบงน้องจะมาไหม พี่พี่บอกว่าจะได้รู้จักน้องนะพี่ขอพี่ขอว่าถ้าใครนะ ถ้าใครไม่รักกันไม่อยากอยู่ชุมตะบงคิดว่ามาแล้วจะไปติดที่อื่นเนี่ยไม่ต้องมา เพราะน้องรัตนัยเนี่ยเขาอยากจะมาจริงๆ นะ ได้ ลาดยาวมีไหม ลาดยาวมีหรือเปล่า ลาดยาว หลวงลูก อันดับแรกอ่านเบอร์สองได้มาเท่าไหร่ สี่ร้อย จากเท่าไหร่ สี่ร้อยสามสิบจากสี่ร้อยเก้าสิบที่ไม่เหลือเท่าไหร่ไม่น่าจะเหลือ น้องอยู่จังหวัด บ้านอยู่ไหน อยากมาอยู่ชุมชนไหม นะครับถ้าน้องอยากมาอยู่กับพี่ ได้อันดับมากกว่าสี่ร้อย สามสิบหนูเลือกเลยพี่จะส่งคนมารับนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเมื่อเลือกกันเสร็จเนี่ยพี่ก็จะวิดีโอคอลกับน้องๆทั้งแปดคน และพี่ก็จะถามว่าบ้านอยู่ไหน เดินทางมายังไง ถ้าพ่อส่วนแต่ส่วนใหญ่พ่อแม่มาส่งนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวพี่จะรถตู้กับพี่เนี่ยมารับน้องๆแปดคนพร้อม คนก็ไปที่โรงพักพี่ ก็จะแนะนำอะไรพี่แล้วนะครับถ้าใคร ได้ที่อันดับสูงกว่าร้อยสามสิบ แล้วคิดว่า ไม่อยากอยู่ ก็อย่าเลือกเพราะชุมตะวงมีน้อง อะไรนะ ภูมิภูมิเขาจะเลือกนะ เพราะเพราะเพราะว่าบ้านเขาอยู่ลาดยาว ถ้าเขาถ้าเขาเลือกที่ไกลกว่าลาดยาวเนี่ยมันจะเดือดร้อนครับน้องก็อยากอยู่บ้านด้วยใช่ไหม น้องคือน้องมีครอบครัวแล้วนะครับถ้าน้องมีพี่พี่ให้แบบน้องเขามีครอบครัวแล้ว แต่แต่ด้วยแต่ด้วยการเลือกเป็นประชาธิปไตยเนี่ย ต้องเรียนไม่เก่งเองนะถ้าเขาไม่ได้ให้อยู่ ครับถ้ามีโอกาสก็ได้อยู่ด้วยกันนะครับเชิญน้องครับ ถ้ามีคนเลือกคุณตะวงแล้วไม่ไปอยู่ จะเสียใจแทนสองคนนี้นะครับเพราะอยากอยู่ที่นะครับ โรงพักอื่นอาจจะดีกว่าพี่เยอะนะครับแถวนั้นก็จะมีแม่แม่เมินแม่เล่ นะครับ พี่ไม่รู้แต่โรงพักพี่พี่มารับน้องๆด้วยตัวเองอ้าวแต่อีกคนนั้นคุณตะวง อยากอยู่จริงก็ เรื่องเรื่องโจรอยากอยู่บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่หนองปิง เรื่องหนองปิงเลย นี่อะไร ชื่อ โต วิชพล น้อง เอาพอแล้ว ถ้าถ้าใครถ้าใครคิด ไม่อยากอยู่บ้านไม่อยู่แถวนี้เห็นเห็นใจไอ้แก๊งเนี้ยไอ้แก๊งตี้เนี้ย พี่จะมารับเขานะครับส่วนถ้าน้อง จะไปอยู่กับพี่เองก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่ก็รับน้องทุกคนเหมือนกันนะครับท้ายนี้ก็พี่ก็รบกวนเวลาน้องมาแล้วพี่บอกว่าการเลือกครั้งนี้สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าการลง การลงและพรบตำรวจใหม่เนี่ยหนูไม่ได้ย้ายง่ายๆนะหนูจะย้ายไปโรงพักไหนก็ตามมันไม่ง่ายแล้วมันจะวุ่นวายมีโอกาสเลือกแล้ว ลองคุยกันในรุ่น ถ้าคุยได้ก็คุยก็ อยากให้คนที่เขาอยากอยู่ให้อยู่ที่ที่รบกวนเวลาน้องเท่านี้ครับส่งแถวครับ ส่งแถวเป็น ลุก